ดูอยู่โต๊ะครับ
โอเคครับ ด่านตรวจนะครับ ผมเจอแอลกอฮอล์นะครับ ไปถามใครได้นะครับผมผู้ใหญ่ดนัยไม่เคย
เขาไม่ได้เจออันนี้เขาต้องไปเป่าอยู่ test อยู่นู่นครับ
ไม่เขาบอกว่าผมเจอแอลกอฮอล์นะครับผม เพราะผมไม่เคยกินเหล้านะครับ ผมผู้ใหญ่ดนัยนะครับ
ครับพี่ก็ไป test นู่นเดี๋ยวมันจะเป็นออกเป็น
โอเคครับ
มิลลิกรัมให้พี่ดูว่ามีขึ้นไม่ขึ้นแค่นั้นแหละครับ
ไม่ ผมไม่เคยกินเหล้าเมื่อกี้ผมกินนมมากล่องเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับผมผู้ใหญ่ดนัยนะครับ
เดี๋ยวปิด
ผมไม่เคยกินเหล้านะครับ
พี่เหมามีพี่จดไหมผมไม่ได้จด
เมื่อกี้ตรวจเจอแอลกอฮอล์นะครับ ผม
พี่เหมาผมยังไม่จด
ครับมา
เชิญครับเชิญ
โอเคครับผม เราลองรถก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมผู้ใหญ่ดนัยนะครับ มาเจอด่านตรวจเป่าเจอแอลกอฮอล์นะครับ ร้อยวันพันปีไม่เคยทานเหล้านะครับ ผม วันนี้ตรวจเจอแอลกอฮอล์นะครับ ผมสภ.ปากช่องนะครับ โอเค ครับสวัสดีครับ
ครับแป๊บนึงแป๊บนึง รอสักครู่ ใจเย็น
ตอนนี้ผมอยู่ด่านนะครับ
สีทน
ผมก็งงนะครับ ผมไม่เคยทานเหล้าเป่าเจอแอลกอฮอล์ผมงงมาก
ยังไม่ได้วัดเลยนี่
ไม่ครับเมื่อกี้เป่าแล้วก็บอกมีแอลกอฮอล์ครับ ผม
เมื่อกี้เบื้องต้นเฉยๆ
ครับ
เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้วัดครับ
โอเคครับ ผมผู้ใหญ่ดนัยนะครับ ผม
บางทีเราอาจจะไปกินพวกอะไร
ประวัติผมไม่เคยทานเหล้านะครับ
เดี๋ยวมา test จะรู้มา
โอเคครับ
test จะรู้ถ้าไม่กินไม่ขึ้นหรอกครับ
ครับผม
ไม่ขึ้นหรอก
มา
เราไปดื่มอะไรมาหรือเปล่า
กินนมมาเมื่อกี้นี่ครับ แล้วเป่าเจอผมงงอ่ะ
เมื่อกี้มันเป็นเบื้องต้นเฉย
test เบื้องต้นใช่ไหม
ครับ
ๆนี่มันต้องวัดตัวนี้
ต้องวัดเครื่องใหญ่นะ
ครับ
วัดตัวนี้ครับ มาคนเดียว
มาคนเดียวครับนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวผู้ใหญ่ดนัยเนี่ยเปิดอยู่นี่
ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ครับ
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
52/7
เท่าไหร่นะ
52/7
52/7 ตาม
เออหนัก
บัตรประชาชนใช่ไหม
ไม่ฮะ
เอาตามบัตรประชาชน
53
ที่อยู่ตามบัตรประชาชน
53 หมู่ 1
52 เดี๋ยวรอนะครับรอนิดนึงเลย
อ่ะ
ด้านบน
อมแล้วเป่าปื๊ด
ข้างบนแล้วกัน
แรงๆยาวๆ โอเค ผมว่าน่าจะไม่ขึ้นไม่เกินหรอก ถ้าไม่กิน
ผมไม่กินเหล้าประวัติผมสอบได้เลยครับ
เออสูตรไป
แล้วไปเป่าเจอได้ไงผมงงอ่ะ
มันไอ้นั่นเบื้องต้นมันอาจจะ
ครับ
บางทีมันขึ้นส้มอย่างเงี้ย
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม